ก็ เนื่องจาก 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะชาวโคราชเรายิ่งในเขตเทศบาลเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากร่องมรสุมนะครับที่พาดผ่านมาก็ <coughs> มีฝนตกหนักมีน้ำท่วมขังหลายที่นะครับวันนี้ทางเราก็ได้ ประสานไปทางจังหวัดให้รีบระบายน้ำออกนะครับแล้วที่สำคัญก็คือในเมื่อพี่น้องได้รับความเดือดร้อนเราก็เลยนำ อาหารแห้งนะครับสิ่งของจำเป็นเครื่องใช้มา แจกจ่ายนะครับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงนี้ครับ
ถึงแม้ ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วก็ยังต้องมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องเพราะความเดือดร้อนใช่ไหมครับ
ก็
ละทิ้งไม่ได้
เราก็ยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่นะครับแล้วก็ พรรคชาติพัฒนาก็ยังอยู่กับชาวโคราชตลอดไปฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ชาวโคราชเดือดร้อนก็หมายถึงพรรคชาติพัฒนาก็เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วครับ
แล้วในการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะมีขึ้นนี่พรรคชาติพัฒนาพร้อมไหมคะ
ก็กำลังดูอยู่กำลังปรึกษาหารือกันอยู่ว่าเราจะส่งตรงไหนบ้างไงนะครับ ก็ถือว่าโคราชก็เป็นฐานที่มั่นของเราเหมือนครับ
อยากที่ฝากพี่น้องประชาชนให้อดทนอย่างไรครับที่ถูกน้ำท่วมอยู่ครับ
ก็คิดว่าคงไม่กี่วันมั้งฮะนะครับช่วงนี้ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนไงก็ให้กำลังใจนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องฟืนไฟด้วยนะครับที่สำคัญก็คือ คิดว่า สถานการณ์นี้คงไม่กี่วันนะครับเพราะดูจากตามข่าวจากกรมอุตุแล้วเนี่ยก็คงไม่กี่วันก็คงจะผ่านพ้นไปได้ครับ
เป็นห่วงพี่น้องชาวอำเภอปากช่องครับปากช่องก็ท่วมหนักครับท่านครับ
ครับก็เช่นเดียวกับปากช่องน้ำก็ไหลมาจากภูเขา จากละ แวกเขาใหญ่แล้วก็น้ำของเก่าก็มีอยู่แล้วนะครับก็คิดว่าตอนนี้ได้เห็นว่าทางกรมชลกำลังประสานเรื่องการระบายน้ำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ
ทราบว่าส่งผลดีกับเขื่อนลำตะคองด้วยนะน้ำนี่ครับ
ก็คงส่งผลดี กับทุกเขื่อนในโคราชนะครับ4เขื่อนของหลักในโคราชก็คงได้น้ำไปพอสมควรนะครับ
สุดท้ายนี้ให้ท่านช่วยเตือนเรื่องการอย่าตกอะค่ะกลัวเว็บสอง
อะไรนะ
เรื่องโควิดอะค่ะ
อ๋อ
เว็บสองช่วยย้ำ
ก็ยังไงฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าช่วงนี้คนไทยอาจจะลืมโควิดกันไปแล้วนะครับ <coughs> ก็โควิดก็ยัง ระบาดอยู่ในทั่วโลกนะครับแต่ประเทศไทยก็อาจจะโชคดีนะครับที่วันนี้โควิดก็น้อยลงแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องหน้ากากนะครับแล้วก็เจลล้างมือนะครับแล้วก็พยายามดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องพยายามป้องกันตัวเองนะครับถึงแม้สถานการณ์โควิดเมืองไทยจะดีขึ้นนะครับอย่าลืมนะครับยังไงอย่าเพิ่งการ์ดตกกันนะครับ
ค่ะประเมินน้ำท่วมในโคราชตอนนี้
ครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดหมื่นไวยตำบลหมื่นไวยจังหวัดนครราชสีมาเป็นหนึ่งในตำบลที่ได้รับผลกระทบ จากเรื่องของน้ำท่วมนะฮะ วันนี้ทางท่านหัวหน้าพรรคท่านเทวัญ ลิปตพัลลภเนี่ย ก็ได้นำถุงน้ำใจฮะจากศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันเนี่ยจำนวน 206 ชุดนะฮะซึ่งเป็นความเดือดร้อนที่ทางท่านนายกวัชรินทร์ท่านกำนันโชคผู้ถนนนอกและก็คณะผู้ใหญ่ได้สำรวจว่าเดือดร้อนจริงนะฮะได้มารับถุงน้ำใจจากเราก็ถือว่าเป็นตำบลที่ได้รับผลกระทบโดยตลอดเพราะว่าเวลาฝนตกลงมาเนี่ยที่ตำบลแห่งนี้มันจะมีคลอง ลำตะคองไหลผ่านนะฮะซึ่งผ่านในตัวของตำบลหมื่นไวย
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่น้ำหลากมามากเนี่ยที่นี่จะเกิดผลกระทบเพราะน้ำมันก็จะท่วมขึ้นมาซึ่งในขณะนี้เนี่ยทางส่วนราชการต่างๆก็พยายามที่จะหาทางแก้ไขโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเองในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ร่วมกับนายกนะฮะกับกำนันเนี่ยเราก็ได้เสนอแผนนะครับซึ่งก็เป็นแผนที่เราจะแก้ไขในระยะยาวต่อไป วันนี้ก็ภาวนาอย่างเดียวฮะให้ปริมาณฝนได้ลดลงถ้าไม่งั้นแล้วมันก็จะส่งผลกระทบมากเพราะที่นี่บางจุดนี่ท่วมหนักเลยถึงขนาดมอไซค์เข้าไม่ได้แล้วก็
เมื่อสักครู่เห็นเด็กเล่นน้ำหน้าบ้าน
ครับ
เหมือนเป็นสระว่ายน้ำเลย
ไอ้นั้นวันนี้ลดลงวันนี้ลดลงนะฮะก็ต้องขอบคุณท่านนายกกำนันนี่แหละครับแล้วก็หน่วยงานราชการที่เข้ามาช่วยกันพยายามผลักดันน้ำออกให้เร็วที่สุด
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เสียสละให้เทศบาล
ก็ถือว่ามากๆเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันจะกลายเป็นพอน้ำมาถึงปุ๊บมันก็จะท่วมไร่นาสวนผสมด้วยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนแล้วก็ตอนที่น้ำมาเนี่ยทางท้องถิ่นเองก็ประกาศนะฮะเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนแต่ว่าชาวบ้านก็ไม่คาดคิดว่าน้ำมันจะมาเร็วจนกระทั่งทำให้เกิดความเสียหายหลายหลังคาเรือนเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าฟูกที่นอนหมอนมุ้งนี่ไปหมดเลยฮะก็
ตรงหมื่นไว้นี่กี่หลังคาเรือนคะ
206หลังคาเรือน
ครับที่ได้รับความเดือดร้อน
ที่ได้รับความเดือดร้อนในขณะนี้นะฮะซึ่งมีแจ้งมาเรื่อยๆแต่สำหรับที่ท่วมเฉพาะถนนหรืออะไรต่างๆที่ยังไม่เข้าบ้านเนี่ยทางท้องถิ่นท้องที่ก็ยังไม่
ค่ะ
ได้แจ้งมา ถ้าถามว่าหนักไหมหนักครับหนักมาก
ที่ผ่านมาเห็นพี่โตลุยน้ำ3-4 วันภาพรวมน้ำท่วมในเขตเมืองที่พี่โตไปเจอมา
ก็จะมีหนักก็คือตำบลหมื่นไวยมีหนองกระทุ่มหนองกระทุ่มก็จะเป็นลักษณะเขาโชคดีอย่างก็คือชุมชนนี่อยู่ห่างจากน้ำก็กลายเป็นไร่นาสวนผสมบ่อปลาเนี่ยโดนหมดแล้วก็จะมีตำบลโคกกรวดเนี่ยเป็นต้นน้ำที่จะเข้ามาสู่ตัวอำเภอเมือง แล้วก็ในส่วนของลำเชียงไกรซึ่งเวลาผันน้ำออกจากเมืองก็จะผ่านลำเชียงไกรไปบริเวณนั้นหนักสาหัสเหมือนกันครับที่โคกสูง
เห็นมวลน้ำที่กำลังจะเข้าโคราชมาอีก
ก็ผมพยายามเช็คตลอดฮะแต่ถ้าข่าวว่าน้ำส่วนใหญ่นี่จะตกก่อนถึงเข้าเขื่อนลำตะคองก็เลยยังโชคดีอยู่
เตือน
แต่ก็ยังเช็คกันอยู่ว่าทำอย่างไรที่จะรักษาเมืองเอาไว้พยายามที่จะดันน้ำให้ทยอยออกไปข้างนอกด้วยอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้พี่น้องทั้งสองฝ่ายเดือดร้อนกัน
มาตรการเบื้องต้นที่เราจะช่วยกันนั้นเนี่ยมีอะไร
ก็เนี่ยฮะคือการเยียวยา ลงมาเยียวยาลงมาช่วยเหลือแล้วก็คอยดูสถานการณ์ว่ามันจะหนักกว่านี้ไหม เพราะว่าผมว่าโชคดีนะฮะที่นี่ก็คือได้มีทางผู้นำท้องถิ่นท้องที่เนี่ยที่ได้ประสานงานกันตลอดผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอยู่กันทุกคนแล้วก็ช่วยเหลือกันตลอดเวลาครับผม
คิดว่าเอาอยู่ไหมคะพี่โต
ก็ยังไงก็ต้องเอาให้อยู่นะฮะ
ใช่ครับ
<laughs> พี่ก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยช่วยกันอย่างมากเลยก็ต้องขอบคุณจริงๆ
กำลังใจดีพี่โต
ก็ standby 24 ชั่วโมงเลยนะฮะตอนนี้
ฮะ ก็ทุกคนนะช่วยกันทางส่วนราชการก็ได้ส่งเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยกันท้องถิ่นเองก็ลุยกันช่วยกันหลายวันแล้วนะฮะแต่ก่อนน้ำจะมาด้วยซ้ำไปมีการแจกกระสอบทรายทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็พยายามผลักดันน้ำออกไป
ครับโอเคขอบคุณมากครับพี่โตครับ
ครับ ครับ